สวัสดีค่ะทุกคนทุกคนดูอากาศตอนนี้ก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศตอนนี้ฝนจะตกค่ะ แล้วก็เริ่มลงเม็ดแล้วนิดนึงด้วย ได้ยินเสียงไหม อ่าเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอะค่ะ ตอนนี้ฝนกำลัง ลงเม็ดที่สวน ชาวสวนมะยงชิดทำอะไรไม่ได้ค่ะ เพราะฝนจะลงเม็ดค่ะ เราก็เลยจะต้องพักเบรกกินข้าวกลางวันนะคะ พักเบรกกินข้าวกลางวันเพราะฝนจะลงเม็ด แต่ก่อนที่เราจะกินข้าวกลางวันเราต้องมานี่ค่ะ คุณอยู่ต่อหน้าเสร็จคุณเห็นอะไรไหมคะ นี่ค่ะคือคือกระถินค่ะ กระถินที่แตกยอดสวยงาม อร่อยมาก เป็นกระถินที่แบบว่าถูกฝนแล้วแตกยอดอะ หวานกรอบอร่อยมากๆ นี่คือกระถินสวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญของ Sayrung ค่ะ เรากำลังจะมาเก็บยอดกระถิน เพื่อที่จะเอาไปกิน กับข้าว Sayrung ซื้อผัดหน่อไม้มา Sayrung จะเอายอดกระถิน ไปกินกับข้าวแล้วเรามีแบบเยอะมากอะ เรามีแบบเยอะมากเราเด็ดเอาแต่ยอดอ่อนๆไปกินเลย ยอดแก่ๆเราไม่เอานะ เราเอาแบบยอดอ่อนๆเลยเนี่ยเนี่ยค่ะ เรากำลังจะมาเก็บยอดกระถิน เพื่อที่จะเอาไปกิน แล้วก็เอาไปแบ่งให้ป้าโบด้วย เอาไปแบ่งไว้บ้านป้าโบ ยอดกระถินก็ไม่มาเก็บไปกินนะป้าโบนะ นี่เดี๋ยว Sayrung เก็บไปให้ป้ากินนี่ค่ะ ยอดกระถินงามมากอะ ยอดกระถินสวยงามมาก สวยสดงดงามตามท้องเรื่องค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมเห็นท่าเด็ดก่อนนะ นี่นี่อ่ะอ่ะยอดนี้นะ นี่นี่นี่เห็นไหม โอ้โหคุณเอ้ย ยอดกระถินอวบอวบอ้วนๆทั้งนั้นแล้วหวานมากเลยนะคะเพราะอะไรเพราะเขาได้น้ำฝนไง ได้น้ำฝนแล้วโตแล้วได้ดินดีบ้านเราอ่ะดินดีของสวนเราอ่ะ เราไม่มีสารเคมีที่จะทำให้การโตของเขาเนี่ยไม่ได้โตเพราะสารเคมีอ่ะ โตเพราะดินดีอ่ะ สุดยอดมากเลยกระถินเป็นอะไรที่แบบว่า ยอดอวบอ้วนมากๆเลยคุณเอ้ย Sayrung จะเก็บไปกินกับข้าวมื้อกลางวันของ Sayrung แล้วก็เหลือกินไม่หมดก็เอาไว้ให้ป้าโบกินกับน้ำพริกตอนเย็นเผื่อป้าโบมีน้ำพริก นะคะเก็บไปหมดเลยเพราะว่าเดี๋ยว Sayrung ต้องตัดหญ้า ตอนที่เราตัดหญ้าเราก็จะต้องตัดกิ่งกระถินทิ้งไป เพราะว่าถ้าเราตัดกิ่งกระถินทิ้งไปเนี่ยเราจะได้ยอดใหม่ เราจะได้ยอดอ่อนอยู่เรื่อยๆทุกครั้งที่เรามาสวนนะคะ ใช่เราจะได้ยอดอ่อนอยู่เรื่อยๆแล้วมันก็จะอร่อยอย่างนี้อยู่เรื่อยๆถ้าเรารอให้มันเป็นเม็ด มันก็จะได้ฝักที่อร่อยนะแต่กรอบระยะเวลาที่เรามาสวนเนี่ย ไม่เพียงพอที่เขาจะเป็นฝักเนี่ยค่ะ ถ้าเราปล่อยไว้อย่างเงี้ยเขาก็ไม่เป็นฝักมาคราวหน้าก็ไม่เป็นฝักเพราะว่ามันยังไม่พอแล้วมันก็จะดูรกไป เราก็อาศัยกินยอดกระถินเอา ไม่ได้กินฝักก็ไม่เป็นไร กินยอดเอานะคะ เราก็อาศัยกินยอดกระถินเอา ไม่ได้กินฝักกระถินก็กินยอดกระถินเอา ถ้าเป็นฝักก็น่าจะเป็นฝักที่อร่อยมากๆเลยแหละ แต่ว่าเรา เราไม่อยากให้มันรกไง เพราะว่ามันอยู่ในหมู่บ้านสวนของ Sayrung อะค่ะ มันเป็นสวนในหมู่บ้าน ถ้าเราปล่อยให้รกเนี่ย งูเงี้ยวเกี้ยวขอจะไปกัดลูกกัดหลานเขานะ เออ น่ะ เพราะสวนของ Sayrung รกที่สุดแล้วในละแวกนี้ ตอนนี้เรากำลังเด็ดยอดกระถินกันค่ะ อือฮึ เรากำลังเด็ดยอดกระถินเพื่อที่จะเอาไปกินกับผัดหน่อไม้ที่เราซื้อมานะคะ เราก็จะเอายอดกระถินไปให้ป้า ไว้กินกับน้ำพริกด้วย ไม่รู้ว่าป้ามีน้ำพริกหรือเปล่านะ เออ แต่ว่าเราก็เก็บไปให้ เก็บไปกินแล้วก็เหลือก็เอาไว้ให้ป้า เนี่ยค่ะ มันรกมากเลย การหายอดกระถินไม่ได้หากันง่ายๆนะคะ เพราะว่ามันรกมากๆ นี่ค่ะ โอเค ต้น ต้นที่อยู่ใต้ต้นอื่นนะคะ มันไม่สวยเหมือนต้นที่โดนแดดเองตัวมันเองนะ นี่จะให้ดูยอดกระถินนะคะ เนี่ยค่ะ ยอดกระถินที่อยู่กับใบกล้วยก็ไม่งามเท่ากับยอดกระถินที่อยู่กลางแดดนะ ยอดกระถินที่อยู่กลางแดดอ่ะ สวยกว่าเยอะเลย สวยอวบอ้วนน่ากินกว่าเยอะเลยค่ะ นี่คือต้นไม้มันต้องได้แดดไง แล้วของ Sayrung ก็รกเกินกว่าที่จะได้แดดอ่ะ มันรก มันไม่ได้แดด มันก็ไม่อร่อย อืม เนี่ยค่ะ มันรก มันไม่ได้แดด ยอดมันก็ไม่อวบอ้วน ต้นไม้ต้นอื่นก็เหมือนกันนะคะ การที่ Sayrung ไม่ได้อยู่กับเขาประจำเนี่ย กล้วยเนี่ยเห็นชัดมากเลย การที่เราไม่ได้อยู่กับเขาประจำ ไม่ได้ดูแลเขาอ่ะ มันทำให้เขาอ่ะ เอ่อ ไม่สดใส แล้วก็ไม่ให้ลูกใหญ่ ไม่ให้ลูกโตอ่ะ คือลูกมันไม่ใหญ่อ่ะ เครือกล้วยมันไม่ใหญ่ ไม่อุดมสมบูรณ์ เพราะอะไร เพราะว่าเขาไม่โดนแดด Sayrung ไม่ได้มาดูแลเขาเลย ตอนนี้ Sayrung เก็บกระถิน โอเค หมดแล้ว ละแวกนี้เดี๋ยวเราไป นี่ค่ะ นี่คือตะลิงปิงของเรา พอได้ฝนแล้วก็สวยสดงดงามเลย ตะลิงปิงสวยละ โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่กระถินกันต่อ นี่คือขนุนค่ะ ขนุนของเรางามมากเลย เดี๋ยวเราจะเอาไปเสียบยอด ให้เขาต้นที่อยู่ข้างในมันโตก่อน เดี๋ยวเราจะเอาขนุนทองประเสริฐไปเสียบยอดขาย นี่คือกระถิน อวบอ้วนมากๆค่ะ อวบอ้วนมากๆ เราเอากระถินไปฝากป้า ก่อนที่เราจะตัดไงคะ อือฮึ เราเอากระถินไปเพราะเดี๋ยวเราต้อง ทำสวน ถ้าเราทำสวนเราก็ต้อง ตัดกิ่งกระถินทิ้งอยู่ดี แล้วก็เด็ดยอดอวบๆของเขาเนี่ย ไปกินเสียก่อน ก่อนที่เราจะตัดทิ้ง เนี่ยค่ะ ยอดอวบอ้วนท้วนเนี่ย เห็นปะเนี่ย เราก็เด็ดไปกินซะก่อน เดี๋ยวเราถึงจะ ตัดทิ้ง แต่งกิ่งสวนไม่ให้รก เรายิ่งแต่งมันก็ยิ่งอร่อย มันก็ยิ่งอร่อยด้วยนะ ใช่ มันก็ยิ่งอร่อยค่ะ แล้วมันก็ยิ่งอร่อย แล้วมันก็ยิ่งสวย มันก็โปร่ง มันก็โล่ง แล้วมันก็ให้ยอดอวบๆอ้วนๆให้เรากินเนี่ยแหละค่ะ กระถินเนี่ยเรายิ่งแต่งเรายิ่งได้ยอดอวบนะคะ ถ้าเราไม่แต่งเขาเราก็ไม่ได้ยอดอวบอ้วนนะ อืม เนี่ย โอเค เรียบร้อยได้แล้ว ไปค่ะ ได้กระถินเต็มกำมือ หัวโปงหัวปี เรียกน้ำนม ป้า มันมีกล้วยที่แบบว่า จะแทงปีหัวโปงหัวปีเอามาทำให้น้องกินเรียกน้ำนมด้วยนะป้านะ เดี๋ยวจะสั่งความป้าไว้ เพราะมันมีกล้วยที่แทงปีอยู่หลายเครือมากเลย มันมีกล้วยที่แทงปีอยู่หลายเครือ เดี๋ยวถ้าน้องเขาคลอดเนี่ย ก็จะบอกว่าป้า ป้าไปตัดเอาหัวปีอ่ะ มาทำกับข้าวได้เลยนะ ไม่ต้องรอให้มันไอ้นี่หมดหรอก แล้วแต่ป้าจะจัดการเอาเลย ปีใหญ่ปีเล็กก็จัดการเอาได้เลย เนี่ยค่ะ ดูเนี่ยกระถินอวบอ้วนมาก เด็ดเรียบร้อยเนี่ยได้กำใหญ่มากอะ เดี๋ยวเราเนี่ยฝนตกแล้วเห็นปะ เนี่ยฝนตกแล้ว ชาวสวนทำอะไรไม่ได้ละ ฝนตกค่ะ เราก็จะเอา ยอดกระถินไปล้าง แล้วเราก็จะกินข้าวกลางวัน แล้วเราถึงจะไปลุยสวนหลังจากฝนเอื้อน นี่ค่ะ ยอดกระถินสวยมาก เดี๋ยว Sayrung เอากล้องวางก่อน โอเค เดี๋ยวเรากินข้าวกัน โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ